สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับผมเองบาวาที่พระพี่พระน้อง FC ทุกท่านนะครับสำหรับผู้รักเด็กครับพี่น้องอยากได้งัวสาวไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวสาว ซึ่งบางโตกะเจ้าของเพิ่นผสมให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับผมพี่น้องก็เอาไปรุ่นทองเอา เป็นงัวสาว F1 เป็นหลักครับพี่น้องมื้อนี้มีทั้งเบิด6สาวให้พี่น้องเขาได้ชมน้ำกัน แต่ละโตถือว่างามๆครับพี่น้องลูกผสมสวยๆเลย ผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับงัวสาวเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับอยากได้ไปเลี้ยงมื้อนี้มาอยู่คอกใดฟาร์มใดนะครับฝาก FC ทุกท่านติดตามเรื่องราวในคลิปดีจังหน่อยเด้อครับพี่น้องหามีโตถือใจได้แบ่งกันไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับผมเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นเปิดเองมื้อนี้เป็นฟาร์มใหญ่นะครับฟาร์มใหญ่แต่ว่าเป็นฟาร์มบ้านๆที่เพิ่นมีใจในการรักในการเลี้ยงงัวเพิ่นก็เลยเริ่มต้นการเลี้ยงงัวนะครับเดี๋ยวก่อนไปเบิ่งงัวแต่ละโตอย่าไฟฟังราคาแต่ละโตเดี๋ยวเราพูดจะทักทายกับเจ้าของคอกเพิ่นจักหน่อย สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ FC ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานครับ
ครับผมเนี่ย
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับฟาร์มใหม่
ครับผมอ่ะแนะนำตัวจักหน่อยนะครับผม
ครับ วันนี้เป็นมาฟาร์มไทยเจริญครับ เปิดแบงสายบามันลูกผสม
เอา
สายพัฒนาครับ6 ตัวครับผม
ครับผม เอาเรื่อง ลูกผสมนะครับวันนี้มีแบ่ง6ตัวเนาะ
ครับผมแบง6 ตัว
เอาเดี๋ยวมาพูดคุยกันจักหน่อยนะครับผมตั้งฟาร์มมาจักเดือนจักปีแล้ว
อ๋อวันนี้เขาปีที่2แล้วครับ
เข้าปีที่2ไปไหนมาไหนคือเดี๋ยวไม่เห็ดงัวเลี้ยงหลายปานนี้ครับผม
ครับ อยู่กรุงเทพมาตั้งแต่ออกโรงเรียนเนาะมันก็เกิดการเบื่อหน่ายอยากกลับมาบ้านเกิด
ครับผม ครับผม
ก็เลยมาซื้องัวเลี้ยงงัวแม่ลูกแรกก็ซื้อของไอเบาวะที่เรานะครับมาเลี้ยง
ครับ ครับผมเอานะครับผมคู่แรกเพิ่นว่าได้มาจากขอกบาวาที่เหรอพี่น้อง
<laughs> ครับผม เนี่ยได้มาจากของเบาวะที่นะครับเปิดตัวแรกเลยครับเบอร์ 09เลยครับ
นี่ครับผมตัวอยู่ในกล้องตอนนี้นี่แหละครับ เบอร์09นี่มากับแม่มาจากขอกบาวาที่นะครับผม
นะครับ K68 ครับผม
นะครับเป็นลูกสาวเคม68ในช่วงนั้นก็มาอยู่น้ำก็เป็นปีแล้วเนาะ
เป็นปีครับ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้วครับพี่น้อง
แม่เขาสูง150กว่าหมดแล้ว
เอานะครับเริ่มจากคู่แรกมาจากคอกผมซูมือมีงัวจากตัวอยู่ในคอก
มี53ตัวครับ
53ตัวภายในระยะเวลา
2 ปีครับ
2 ปีนะครับผมก็ถือว่าลงทุนไปหลายเนาะ
ซื้อดะครับซื้อดะ <laughs> ครับลงทุนครับ
นะครับก็ด้วยว่าอยากกลับบ้านธุรกิจอยู่กรุงเทพก็คือปล่อยไปเลยเนาะ
ครับผม ครับ
หรือว่ามีคนดูแลให้ทางพุ่นอยู่
มีแม่บ้านกับลูกชายดูแลให้ครับ
มีแม่บ้านกับลูกชายดูแลให้แต่เฮาก็นะครับอยากกลับมาอยู่บ้านเนาะ
ครับมาอยู่บ้านเกิดเฮาใส่ชีวิตบ้านปลายเฮา
จากใส่ชีวิต นะครับผม นี่ครับผมก็เอาเงินก้อนหนึ่งถือกลับมาแล้วก็มาลงทุน
ครับ
ก็ขยับขยายหมุนเวียนกันไปเนาะ
ครับผม
จากน้อยๆตัวนี้ก็หลายแล้วนะครับมื้อนี้เพิ่นก็เลยว่าส่วนบาวาที่มาเยี่ยมคอกนะครับมาเยี่ยมคอกแล้วมื้อนี้ก็เลยว่าเปิดจักหาหกแม่เนาะเป็นผลผลิตจากคอกจากฟาร์มเพิ่นเลยครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
นะครับมื้อนี้นะก่อนไปรับชมนะครับผมฝากที่อยู่จักหน่อยนะครับผมที่อยู่ที่ตั้งเบอร์โทรติดต่อจังไดก็ครั่บผม
ที่อยู บ้านหนองคุณ
ครับผม
ตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรก็ 062-353-8789 add ไลน์กับเบอร์นี้ครับ
add ไลน์เบอร์นี้นะครับเนาะ ครับผมเอา
Facebook กับ ใช่เจริญครับ
ครับผมเอา
ครับผม
นะครับผมพาพี่พาน้องเฮาเบิ่งแต่ละตัวกันเลยครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวถ่ายคลิปมีคนบอกว่ามีงัวอยู่50ตัวนี่เพิ่นเลี้ยงแบบใดมีหลายมีแบบใดนะครับผมเป็นงัวที่ทั้งแม่บอกใส่ใหญ่นะครับผมแล้วก็เป็นงัวเกรดพี่น้องจับต้องได้ก็มีนะครับเนาะ
มีครับมีครับ
เอามีงัวสาวอยู่เกือบ
พร้อมแบ่งปันตลอดครับ
20ตัวครับพี่น้องงัวสาวนะครับมื้อนี้เอาเด็ดๆออกมาโชว์นะครับเอาแม่นี่นะครับน้องอะไรนะครับ
น้องกัญญาครับผม
น้องกัญญานะครับผม
ครับอายุ 18 19เดือนครับ18
เอา
19เดือน
อายุ 18ถึง19 เดือนสถานะตอนนี้คือ
ครับ ผสมแล้วครับ
ผสมเรียบร้อยนะครับเอาน้องกัญญานี่เป็นลูกพ่อไหนครับ
ผสมเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นลูกของพอเคฟ68ครับผม
KF68 ครับพี่น้องนะครับผมเอาใบ
ครับ
F มีด้วยครับพี่น้องใบ
ใบเอฟพร้อมใบเพชรเลยครับ
F ได้มาแล้ว นี่ครับ KF 68นะครับพร้อมใบเพดิกรีอยู่นี่เพิ่นก็เลี้ยงแบบพัฒนาพันธุกรรม ทรงจดนะครับผมอยู่นี่ตี F1 ทรงจดเนาะก็เป็นงัวสาวนะครับผมก็เริ่มสตาร์ทจาก
ครับผม
F1 ไปนี่แหละพี่น้อง ผสมได้จักมือแล้วครับบัดนี้ทับ เลดกันนะครับผมเอา
เรียกกันครับ
ทับเจ้าเลดกันด้วยครับพี่น้องทับเรียบร้อย21 มีนาคม 67 นะครับผมเอาผสมเลดกันไว้ให้เรียบร้อย ของชาววินแลนด์ครับเป็นพ่อพันธุ์ นะครับในไทยเฮ้าแต่ว่าพันธุกรรมนอกครับพี่น้องชาวินแลนด์นะครับเป็นเจ้าของนะครับพันธุกรรมสมกกินกัน109/7เจ้าเลดกันนะครับตอนนี้กระแสมาแรงครับพี่น้องทับไว้ให้เรียบร้อย เอานะครับ68บวกเลดกันครับพี่น้อง ส่วนสูงแม่นี่ประมาณ145เนาะ
ครับครับ 445บวกครับ
ประมาณ 145ครับพี่น้องน้องกัญญา นะครับแม่เพิ่นใหญ่เด้อครับพี่น้องมาจากคอวาวาที่ส่วนสูงของแม่อยู่เล่าๆ155นะครับแม่เพิ่นเป็นงัวเฟรมใหญ่เลยนะครับจากคอกผมเองครับพี่น้องนะครับตัวนี้ นะครับผม แบรนด์ของ นะครับผมของเพิ่นก็คือ C บวก J เนาะ
C บวก J ครับผม
C บวก J ครับพี่น้องนะครับ C บวก J เอานะครับเบิ้งเฟรมเบิ้งกระดูกกระเดี่ยวเบิ้งแข้งขาจักน้อยครับพี่น้อง เอาลูกสาวกาเลต KF68
ครับ
ทับเลดกัน ไว้นะครับผมเลดกันของชาววินแลนด์นะครับน้ำเชื่อร่วมเพศเนาะ
น้ำเชื่อร่วมเพศครับ
เอาเปิดไว้ไลฟ์ไปนะครับผมบาทนี้
เปิดไป55,000ครับผม
50,000กับอีก
5,000 บาท
5,000 บาทครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับราคานี้แลนต่ำครับพี่น้องนะครับราคานี้ผมบอกเลยว่า
ราคาเนี่ยต่อรองได้ครับส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรี100 โลเนาะ
ครับผม
อันนี้เจ้าของคนเปิดเองจังไดราคานี้ครับพี่น้องแต่ผมบอกเลยว่าถ้าพี่น้องติดตามนะครับงัวเกรดนี่เฟรมแบบนี้นะครับผมเอา80ขึ้นเลยล่ะพี่น้องนะครับบอกตรงๆคือ80ขึ้นนี่เพิ่นเปิดแค่50,000กับอีก
5,000ครับผม
5,000 บาทราคานี้ต่อรองได้ครับผมเพิ่นเปิดได้เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงเองนะครับผมดูแลเอง
ครับเลี้ยงเองปลูกหญ้าเองครับแปลงหญ้าครับ
เอาแปลงยาร้ายไปได้ครับผมเปิดไว้
แปลงหญ้า15 ไร่ครับ
แปลงยาเปิดนาแปลงไว้15 ไร่เพื่องัว 50ตัว
15 ไร่ครับเพื่องัวอย่างเดียวเลยครับผม
เนี่ยครับผมเฟี้ยงกับอัดไว้ผู้ใดเกี่ยวเขาได้ปังช่วงนี้ก็น้ำอัดไว้เนาะ
ครับ ครับเฟี้ยงหน้าปังกาด้วย
นะครับ
3,000 ก้อนแล้วครับ
3,000 ก้อนครับพี่น้องนี่แหละครับ
ครับผมพร้อมแบ่งปันกันแล้วครับเฟี้ยง
เอาต่อไปเดี๋ยวเบิ้งตัวที่2ครับพี่น้องน้องกัญญาผ่านไป
ตัวที่สองหมายเลข08ครับผม
หมายเลข08น้องกัญญา09นะครับตัวนี้เป็น
ศูนย์
ตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อ
ของพ่อ KF31 ครับผม
เอาตัวนี้ลูกสาว KF31 อายุตั้งเดือนแล้วครับตัวนี้
อันนี้18เดือนครับแต่อันนี้ขึ้นไปรอบนึงอะไรครับแต่ผสมมาท่าน
เอา 18 เดือนอันนี้ลูก 31 นี่ครับพี่น้องเบิ้งใบ
ครับผม
F เด้อครับพี่น้องC บวก J นะครับผมใบ F จากสมาคม ได้มาเรียบร้อยครับพี่น้องกลุ่มนี้เป็นสัตว์แล้วนะรอบหน้าผู้เอาไปจับสัตว์ผสมเอาเนาะ
ครับจับสัตว์ผสมได้เลยครับ
เอาแม่นี่ก็145อยู่ครับพี่น้องส่วนสูง
145ขึ้นครับตัวนี้
145ขึ้น นะครับลำใหญ่ลำยาวดี
เชื่องครับ
ตัวนี้ลูก 31 นะครับน้องกัญญาลูก 68 ครับพี่น้อง เอาตัวนี้ไผ่มักแบบเอาไว้ทับเอา F1 นะครับเบอร์ 08 เปิดไว้ไลฟ์ไปเลยครับผม
55,000เดือนครับผม
55,000 ราคาซ้ำกันกับตัวแรกครับพี่น้อง55ครับพี่น้องนะครับเอาสำหรับผู้สนใจเอาต่อไปตัวที่3 นะครับ
เปิดแบ่งปันครับเปิดแบ่งปัน ตัวที่ 3 หมายเลข02ครับผม
ตัวนี้ เป็นลูกสาวของพ่อ
เป็นของลูกสาวของวีเอลโลโจครับ
VL Lojo นะผมเบิ้งใบครับพี่น้องนะครับ
ครับอันนี้ทับให้เรียบร้อยกันแล้วครับผมนี่
VL Lojo Whisky 6/122 เอานะครับผม ทับให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องกับ
ทับให้แล้วครับผม
กาเลต KF68 นะครับผม ได้พ่ออาทิตย์ไหมครับทับไว้
ทับวันที่21พร้อมกับน้องกัญญาเลยครับเนี่ยพร้อมกันครับ
พร้อมกันครับพี่น้องเป็นสัตว์พร้อมกันเพิ่นกระทับไว้ให้เรียบร้อยใบหลอดครบนะครับใส่บริการหมอผสมเทียมครับผมเหมือนมีหมอประจำฟาร์มเพิ่นอยู่ นะครับตัวนี้ก็ F1 นะครับพี่น้องอายุซ้ำๆกันเนาะกับน้อง
อายุซ้ำกันกับน้องกัญญาครับผม
เอาผู้ใดอยากได้ไปรุ่นเอาตัวนี้ลูก VL นะครับสายแดงครับพี่น้อง VL Lojo นะครับ6/122 เปิดไว้ที่
อันนี้ก็55,000ครับผม
50,000กับอีก
ครับ
5,000ส่วนสูงแม่นี่ก็140บวกไปหา 145เอา
140บวกครับผม 145 ขึ้นครับ
หา 140บวกไปหา145นะครับเอาเนื้อโตดี นะครับสีดีชีดกระชับเอาคอขากำไรขาดีครับพี่น้อง เอางัวอยู่นี่บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิครับผม
นะครับบ่มีตำหนิเด้อพี่น้อง ตัวใดมีตำหนิเราเพิ่นแจ้งให้ชัดเจนไปอีกเที่ยนึงสามสาวผ่านไปครับพี่น้องค่าซ้ำกันเบิด50,000หาซ้ำกันเบิดเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอา55,000ซ้ำกันเบิดนะครับผมเอาใครสนใจมักลูก68มักลูก31มักลูก VL Lojo นะครับวิสกี้6/122นะครับทั้ง3ตัวนะครับผมตัวแรกกับตัว3ทับให้แล้วนะครับตัว2เอาไปทับเอานะครับเอาตัวต่อไปเอาตัวไหนครับ
ตัวที่3หมายเลข01ครับผม
01คือตัวนี้เนาะ
KF68 ครับผม
เอาลูกสาวกาเลต KF68 ครับพี่น้องตัวนี้
อันนี้น้องแตงไทยครับ
น้องแตงไทยโอ้พี่น้อง
น้องแตงไทยเชื่องครับผมเชื่อง
หนาลึกเชื่องดี
หาเลือกครับผมนี่ขึ้นรอบนึงแล้วครับเนี่ย
น้องแตงไทย จักเดือนแล้วอายุเพิ่นน้องแตงไทย
อันนี้18 เดือนครับผม
เอา18เดือนครับพี่น้องนะครับ
ผมว่าอยากให้เขาขึ้นอีกรอบนึงผมสังเกตใส่
ใหญ่ครับพี่น้องนะครับผมแม่เพิ่นน่าจะ150ขึ้นแล้วพี่น้อง
ครับ แม่150ขึ้นครับ
นะครับเอาน้องแตงไทยนะครับผม KF68 ด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
เอานะครับผมตัวนี้เบอร์01เนาะ
เบอร์01 ครับผม
เบอร์ 01ส่วนสูงมี140บวกครับพี่น้อง
145ขึ้นครับผม
145ขึ้นเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาเบิ้งทางไทยเบิ้งจักน้อยครับพี่น้องเลี่ยมดีนะครับสาวหน่อยตัวนี้เบิ้งนะครับเบิ้งทางไทยจักน้อยครับพี่น้อง ไปหางัวสาวครับพี่น้องตัวนี้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เป็นสัตว์เอาเด้อครับพี่น้องรอบหน้าพี่น้องเอาไปจับสัตว์เรากระทับเอาก็ถือว่า ราคานี่ก็เดี๋ยวมาฟังกันหน่อยนะครับเปิดไปแล้วไปเลยครับผม
อันนี้เปิดไว้53,000ครับผม 53,000 ครับผม
50,000กับอีก 3,000 บาทนะครับผมเอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปนะครับเอามุมนี้แหละครับผม
อันนี้หมายเลข13ครับ
หมายเลข13 นะครับ
อันนี้ KF31 ครับผม
ลูกสาว KF31
อันนี้ 17 17 18 เดือนครับ
อันนี้ก็17 เดือน
นี่ก็ขึ้นรอบนึงแล้วครับนี่ครับ
อันนี้ก็เป็นสัตว์แล้วเนาะ
เป็นสัตว์แล้วครับ
เอา17 เดือนครับพี่น้องเป็นงัวสาวแม่นี่ก็140ได้
ครับเพราะว่านัดหมอมามีปัญหามันมาว่าท่า <laughs> ว่าลงก่อน
นะครับ เอานะครับเป็นสัตว์งัวลงก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ F1 คือกันนะครับ
F1 ครับผม
เอาครับตัวที่5ครับพี่น้อง เอาส่วนสูงกับพ่อๆกันตัวนี้ลูกสาว31นะครับผมด้านหลังนี่ลูก68นะครับเบิ้งเทียบกันเบิ้งนะครับ เอาเปิดร้านไปได้ครับผม
แม่นี่เปิด50,000ถ้วนครับ
50,000ถ้วนเนาะ
50,000ถ้วนเลยครับ
หมายเลขเท่าไหร่ครับ
หมายเลข13ครับตัวนี้
หมายเลข13ครับพี่น้องสาวอายุ17 18 เดือน
ครับ
อันนี้ก็เป็นสัตว์แล้วเนาะ
ครับ
รอบหน้าพี่น้องก็เอาไปจับสัตว์ทับเอาเด้อครับพี่น้อง
อันนี้เป็นสัตว์แล้วครับ หางใหญ่ครับหางใหญ่ฝ่ามือเลยนะหาง
เอาเบิ้งเลี่ยมโตใส่กัน นี่ครับ
หางใหญ่เลย
แม่เพิ่นใหญ่ไปไหนครับผมตัวนี้
แม่เพิ่น150ขึ้นครับ
เอา150ขึ้นนะครับ นี่ครับยกคู่ไปก็ได้ครับพี่น้องราคานี่เพิ่นห้องไว้ทุกตัวต่อรองได้อีกเด้อครับพี่น้องสนใจ
ครับ ขันเหมาบด
นะครับ
มาเอาอยู่ข้อครับพิเศษให้ครับ
ผมว่าขันพี่น้องว่าอันมีเวลาผมอยากชวนมาเบิ่งอยู่คอกมันบ่ได้มีซ้ำนี่นะพี่น้องนะครับผมบ่ได้มีซ้ำว่าที่ไทยมีอีกเกือบ20ตัว
ครับ
นะครับผมสวยๆแบบนี้ก็มีอีกหลายตัวครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้เอาออกมานะครับมื้อนี้ก็เลยมาหอดคอกเพิ่นแล้วนะครับย่านแสงเบิดก็เอามาชมซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งอยู่ในคอกเพิ่นอีกเทื่อนึง
เหลือหมายเลข 12อีกตัวหนึ่งครับไอ้
นะครับผมเอาเลือกอีกตัวนึงเนาะ
เนี่ยหมายนี่ครับผม
อันนี้หมายเลข12น่ะจะเป็นสัตว์แล้ว
หมายเลข ครับเป็นเริ่มเป็นสัตว์แล้วครับ
เริ่มเป็นสัตว์แล้วครับพี่น้องนะครับ
นี่ก็ KF31 ครับผม
เอาตัวนี้ลูกสาว KF31 จักเดือนแล้วครับ
17 18 เดือนครับ
17 ถึง 18 เดือนเบิ่งครับส่วนสูงกับไล่ๆเลี่ยกันลูก 31
ครับไล่เลี่ยกันเลยครับอันนี้เปิด50 50,000ถ้วนครับ
50,000ถ้วนเนาะเอาแม่นี่50,000ถ้วน
ครับผม ส่งฟรี100 โลครับ
ยังต่อได้อีกหลายเด้อพี่น้องนะครับตัวนี้
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ลูกสาว31 F1 คือการหมายเลข12ผมเห็นขาบอยู่หางน่าจะเริ่มเป็นสัตว์แล้วล่ะ
เริ่มแล้วครับเป็นรอบนึงแล้วผมเอาว่าท่านครับตอนนั้นเป็น3ตัวพร้อมกันเลย
เอาครับ
รถหมอมาผสมเพิ่นมีอุบัติเหตุมันก็เลยคาดเคลื่อนไป
งั วหลายๆสังเกตจังไหนเอางัวเป็นสัตว์งัวหลายๆขนาดนี้
ก็โดยการเฮาให้อาหารตอนเช้าตอนแรกเนาะ
ครับ
เฮาก็สังเกตไปนำตาม
เพิ่นอยู่ ครับเพิ่นอยู่กับหมู่มันก็จะโค้มกันอยู่เนาะ
หางเพิ่นอยู่กับหมู่เพิ่นก็สิโค้มกัน
เอานะครับผม
คันโค้มกันแน่มีน้ำออกมาแน่น้ำเมือกมาแน่
ครับผม
แต่ผมง้อสาวผมรอบแรกผมสิปล่อยไปก่อน
ครับ
ผมสิใส่รอบสอง
ครับผมรอบ2รอบ3ไม่คุณเนาะ
ครับผม
แต่หนึ่งก็คือถ้าให้ได้อายุก้อนนี่แหละ17 18 เดือนนี่ก็พ่อผสมแล้ว
ครับ ครับจังน้องกันยาในรอบสามเนี่ยผมยังใส่
รอบ3ยังผสมเนาะ
รอบสามยังผสม
เอานะครับผู้ใดสนใจ
กันผ่านเลยครับ
อยากได้ของดีงัวงามนะครับผมเอานะครับ
ครับ ครับ แวะมาเที่ยวมาชมครับ
ครับผมเอาฝากเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับผม
062 353 8789 ครับ
ครับผม add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
มา เจอผมกับเนี่ยพ่อผมครับเนี่ยนะพ่อ
เอานะครับมาหาคุณพ่อเพิ่นก็ได้
เนี่ยพ่อมาจากเมืองนอกเนี่ยมักงัว
นะครับ เอาเพิ่นมาแต่เมืองนอกมาพ่อ
มาจาก LA
เอามาจาก LA ครับพี่น้องเพิ่นก็มักเลี้ยงงัวคือกันเอาถ่ายคลิปเดี๋ยวให้ผ้ายางเบิ่งงัวในคอกในฟาร์มจังหน่อยนะครับเบิ่งบรรยากาศในฟาร์มว่าฟาร์มเพิ่นเลี้ยงแบบใดนะครับมีงัวเกรดใดเนี่ยอยู่ในคอกเพิ่นเดี๋ยวผมพายางเบิ่งครับพี่น้อง
<laughs> มักงัวมักงัวครับ ครับผม
เอาครับผมมาเบิ่งอีกล็อกหนึงครับผมอันนี้บ่ได้เอาออก
ครับ
แม่สาว นะครับผมกับแม่เพิ่นนะครับแม่ใหญ่เด้อพี่น้องแม่เพิ่นสูง
160ขึ้นพุ่นนาย
160ขึ้นนะครับเป็นติดกระทบครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับใหญ่
ลูกสาวออกฟอร์ดครับผม
ลูกสาวออกฟอร์ดโลโจ้ 604
อายุ 11 เดือน
นี่ครับ11 เดือนแล้วครับพี่น้อง
11 เดือนครับ
เอาไผมักสนใจกลับมาเลือกเบิ้งเอาครับอันนี้ลูกออกฟอร์ดนะครับเฟรมใหญ่ๆเลยนะครับเอาแม่พุ่นกะทับเรียบร้อยเนาะ
ครับ ครับแม่พุ่นกับแม่ของน้องกัญญาครับแม่ครับ
เอา อันนี้แม่ของน้องกัญญาพี่น้องเบิ้งเฟรมเพิ่น
แม่น้องกัญญาเลยครับ
150ขึ้นเนาะ
150ขึ้นครับผม
150หา150ขึ้นนี่แหละพี่น้องทับพอได้ไหมครับ
ทับ วีเอลโลโจอาปาเช่ครับ
VL Rojo Apache
แยกเพศครับ
แยกเพศเนาะรอบนี้ใส่แยกเพศเลย
ครับผมใส่แยกเพศไว้เลยครับ
นะครับผ่านเดือนหนึงแล้วเนาะ
ผ่านแล้วครับผมผ่านเดือนหนึงแล้ว
เอาเดือนหนึงแล้วครับพี่น้องนะครับอันนี้คือแม่บอกอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นนะครับลักษณะฟาร์มเพิ่นกะเฮ็ดของบ้านเฮานี่แหละพี่น้องนะครับมุงหลังคา เฮ็ดอ้อมคอกกะไม้ยูคานะครับผมกะเสริมไปกับโครงหลังคาเหล็กเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่นี่ก็ได้มาน้ำเชื่อมมาจาก ไอ้บาวาที่เพื่อนละครับเนี่ยใส่ลูดอบ851ไปโอ้รุ่นครับแยกเพศ
นี่ ลูกสาวลูกดอก 851 แยกเพศครับพี่น้อง
ได้ลูกสาวครับผมลูกสาวลูดอบ ครับ
เบิ้งหลังกับพ่อแล้วเบิ้งครับเบิ้งห้องหลังกับพ่อแล้วสาวน้อยตัวนี้ลูกดอก 851
<laughs> สาวน้อย น้องวาเลนไทน์ครับผมออกมือวาเลนไทน์เลยน้องวาเลนไทน์
เอาคลอดวันวาเลนไทน์ครับนี่ครับ น้องวาเลนไทน์ลูดอฟ851ด้วยครับพี่น้อง
851
นี่ครับน้ำเชื่อกะเพิ่นกะบ้านบ่ไกลกันเพิ่นกะไปรับมาน้ำบาวาที่นี่ล่ะพี่น้อง
ครับ แน่นอนครับแยกเพศ 93% ดอกเดียวติดเลย
นี่ครับลูดอฟ 851 ครับพี่น้องใส่ง่วงบ้านๆเฮากันข้ามด้วยพี่น้องเบิ้งห้องหลังแตกมาหญ้าพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
อันนี้ก็ ราคาน้ำเชื่อก็ถือว่า กับสูงพอสมควรแต่ว่าเฮาก็เน้นว่าอยากได้แยกเพศเนาะ
ครับ อยากได้แยกเพศครับ
อยากได้ลูกตัวเมียนะครับอันนี้ก็อาจจะมาเยี่ยมมาชมเอาผู้ใดมักครับพี่น้องแล้วก็งัวสาวล็อกคุณก็มี2สาว
ครับผม
ทางพี่มีอีกหลายนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกลุ่มรุ่นแยกเพศเนาะ
ครับ
มันจะรุ่นแยกนมขออภัยครับพี่น้อง
แยกนมครับผม
กลุ่มนี้จะเป็นงัวสาวแยกนมแยกออกมาจากเมีย
แยกสาวแยกนม
นะครับเป็นแยกนมนะครับกลุ่มนี้8-9 เดือนเนาะ
ครับ8-9 เดือนครับผม
8-9 เดือนเป็นงัวสาวทั้งเบิดครับพี่น้องเป็นลูกหลอดทั้งเบิดป่ะ
ครับ ลูกหลอดครับ
ลูกหลอดทั้งเบิดนะครับกลุ่มนี้ก็
ส่วนมากคือเค31ครับ
เป็นเค31เนาะ
เค31
เอานะครับคันไผสนใจกับราคา อยู่หลักไหนครับกลุ่มนี่
กลุ่มนี้อยู่หลักซี่ต้นๆครับผม
เอาหลัก4หลัก3เนาะ
ครับผม
หลัก4หลัก3จังตัวนี้ก็สีดีครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็ 15 16 เดือนอะไรให้
นี่ครับแดงโบดดีครับพี่น้อง
เริ่มจะควบกันแล้วเนี่ย
นี่ครับเป็น F1 ทั้งเบิดนะครับเนาะ
นี่ครับ F1 ทั้งหมดเลยครับมีใบเพชรเรียบร้อยครับใบเพชรมาเรียบร้อย
อันนี้ก็กลุ่มนี่ก็ลูกคอกเพิ่นแหละพี่น้องนะครับผมลูกคอกเพิ่น เป็นงัวกลุ่มแยก นมมาเรียบร้อยนะครับผมใส่ไว้คอกละ2ตัวเนาะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวอยู่น้ำกันคอกละ2 ตัว
มันดูแลง่าย
นี่ครับเป็นงัวสาวด้วยครับพี่น้องหลักๆก็จะเป็นงัวสาวซะส่วนหลายนะครับ แม่เพิ่นก็อีกอยู่อีกโซนหนึ่งเนาะ
ครับแม่อีกตัวหนึ่งครับผม
นี่ครับ ก็อันนี้ก็งัวสาวคือกันเพิ่นเก็บมาตี
งัวสาวครับ
F ไปครับ2 ตัวนี่
ตี F แล้วครับผมใบเพชรได้เรียบร้อยแล้ว
ตี F เรียบร้อยเบิ้งครับพี่น้องใบเพชรเรียบร้อยเบิ้งครับ อันนี้ก็ราคาบ่แรงเนาะหลัก2 หลัก3
บ่แรงครับบ่แรงครับ
ท่านพี่น้องอยากจะ มาเยี่ยมมาชมเบิงกับเชิญชวนที่คอกที่ฟาร์มเพิ่นได้
ครับ คู่นี้ก็ใบเพชรมาเรียบร้อยครับอเมริกา779กับวีโก้2 ล้าน
ครับผม
เรียบร้อยครับ
นี่ครับ
นี่ก็
หญ้าเพิ่นก็ปลูกไว้เฟี้ยงเพิ่นก็อัดไว้ครับพี่น้อง
16 17 เดือนครับผม
เอาอันนี้ก็สิเป็นกลุ่มสาวเพื่อกัน
กลุ่มสาวแล้วก็มีกลุ่มแม่ลูกโซนนี้ครับผม
นะครับ นี่ครับพี่น้อง
กำลังพัฒนา
เอาแม่ลูกก็มีไผอยากได้ผูไปขุนมีบ่ครับนี่
ผู้ก็มีตัวหนึ่งครับเนี่ย
เอา
14 เดือนครับผม
14 เดือนลูกพ่อได้ครับ
ลูก กาเลตครับ
กาเลเค68เนาะ นี่ครับ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตครับผมจำผิดตัวนี้
อ๋อลูกช็อกโกแลต UN 417อายุกี่เดือนนะครับ
ลูกช็อกโกแลตครับผม อายุ14 เดือนครับเนี่ย
14 เดือนครับพี่น้องเบิ้งนะครับ14 เดือน นะครับหนุ่มรอได้14
14 เดือนครับ
เดือนลูกช็อกโกแลต
นมเดือน
UN 417 เอา
ครับ ได้ผลประโยชน์จากเพิ่น2-3 ตัวเยอะได้เพิ่นจับสัตว์ให้
ครับผมก็คือมีงัวผูไปถ้าจับสัตว์เนาะ
ครับผม
เอาถือกินงัวตัวเมียเป็นสัตว์ก็ได้คือกันครับพี่น้องแต่ว่าจะปล่อยใส่กันกับพ่อเดี๋ยวผสมนะครับเอาต่อไปอยู่นี่ก็เป็นกุ้มแม่ลูกเนาะ
ครับ ครับ เป็นกุ้มแม่ลูกครับผม
มีอยู่หลายล็อกอยู่พี่น้องกุ้มแม่ลูกนะครับ นี่ก็แม่ลูกตัวเมียนะครับสวยๆเลย
ครับ นี่ก็
ลูกพ่อได้ครับ
อันนี้ฮิวโก้ครับ
ลูกฮิวโก้ครับพี่น้องกับแม่เพิ่นแม่ก็อายุ
ฮิวโก้ ครับแม่เพิ่น
140บวกอยู่
แม่40 บวกครับผม
นะครับ ก็เป็นแม่บอกเกรดเป็นบ้านเฮานี่เนาะ
ครับ
จังสี่กับแม่น้อยๆต้องให้ลูกเทพเนาะ
ให้ลูกดีเลยครับเนี่ย
ลูกสาวพ่อได้ครับนั่น
ลูกสาวพ่อบูตตันครับ
รอนะครับไส้
บอตตันบอตตันหรอ
ฮุสตั
บุตตันครับบุตตัน
นนะครับผม
ให้ลูกเกิดแม่เลยครับนะ
นี่ครับแม่เป็นงัวเบิ้งครับพี่น้อง
งัวบ้าน
ดาวขาวเต็มโตเลยแต่ว่าลูกพี่น้องเบิ้งให้เบิ้งลูกเบิ้งนะครับ
ครับ นี่แหละก็ยังว่าพัฒนาตัวกิ่งได้เนาะ
นี่ครับแดงครึ่งๆครับพี่น้อง
เอามาพัฒนา
นะครับแดงดีครับเบิ้งลูกสาวเพิ่น นะครับเอาสีแดงเข้มเลย นะครับอันนี้ก็งัวทองเนาะ
อันนี้งัวทองครับผม
ตัวนี้ โอ้มีหลายครับพี่น้องนะครับผ้ายางเบิ้งไปเร็วเนี่ย
อันนี้ก็แม่ลูกครับผม อันนี้ของลูกสาวล็อกกี้ครับ
อันนี้ลูกเจ้าล็อกกี้กับแม่ครับพี่น้องเบิ้ง
ครับ แม่ก็ผสมติดไปแล้วครับ
แม่กับงัวมันบ้านไทยงัวไทยบรามันเท่านี้เนาะ
งัวบ้านครับ ครับงัวบ้านครับ
แต่ว่านี่ครับใส่บรามันเข้าไปเบิ้งเลี่ยมตัวลูกพี่น้องนะครับลูกเจ้าล็อกกี้
ผสมแล้วติดอยู่นี่ครับคลอดอยู่นี่ครับ
เอาของโชคด้วยมิตรฟาร์มเนาะ
ครับผม
ล็อกกี้พันธุกรรมสติงเล่10/0ของโชคด้วยมิตรฟาร์มจะเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวเพิ่น9 เดือน10 เดือนนี่ครับ
9 เดือน 10 เดือน
9 10 เดือนครับผม
เอาแม่ได้ทับไปแล้วครับ
แม่ทับไปแล้วครับผ่านรอบหนึ่งแล้วครับผม
เอานะครับผมผ้ายางเบิ้งอีกนะครับอีก2คู่ครับพี่น้อง
ของคู่ครับ
อันนี้ก็เป็นแม่ลูกอันนี้ลูกตัวเมียกันป่ะครับ
อันนี้ก็แม่ลูกครับ อันนี้ลูกตัวเมียกันครับอันนี้ลูกช็อกโกแลตครับ
แม่ลูกตัวเมีย ช็อกโกแลต UN 417นี่ครับ
อันนี้ 7-8 เดือนครับว่าจะเอาออกนมแล้วเนี่ย
ไก่ที่จับยานมเหรอเนาะ
ครับแม่โค้มแล้วเมื่อคืนเนี่ย
แม่บอกตุ้มนี่เก็บมาจากไหนเก็บมาน้ำข้อบ้านเท่านี้ป่ะครับ
เก็บมาน้ำคอกบ้านๆครับ
นี่ครับ
มาพัฒนาเนาะด้วยใจรักเนาะ
แม่หัวโล้น พี่น้อง
นี่แม่หัวโล้นครับ
<laughs> แม่หัวโล้นกับลูกพี่น้องเบิ้งนี่ครับ
ลูกเพิ่นกับวิโก้2 ล้านครับผมอันนี้2 อาทิตย์ครับลูกไส้เลย2 อาทิตย์
ลูกชายวีโก้2 ล้านพี่น้องได้2
ครับ
อาทิตย์เบิ้ง
ได้2 อาทิตย์ครับผม
หลังแต่มาหาพี่น้องเบิ้ง เอาลูกชายวีโก้2 ล้านนะครับเอารุ่นตัวเมียออกผู้
ครับผม
<laughs> แต่ว่าให้ลูกดีนะพี่น้องแม่นี่เบิ้งนะครับผมเบิ้งเลี่ยมตัวลูกเพิ่น นี่ครับเลี่ยมตัวดีนะครับลูกเพิ่น
แล้วก็มีว่าสาวน้อยอีก10
เอาใส่
ตัวมั้งครับทั้งนั้น
มีสาวหน่อยอีก10 ตัวครับ
10 ตัวครับนี่ฟางกับฟางหน้าปังเขาเองเลยครับอัดไว้
เอา ไผอยากเลี้ยงแบบ อยากมาเหมาเป็นแม่สาวไปตั้งฟาร์มเนาะ
ได้ครับได้ครับ
นะครับผมมีอีกหลายตัวคอก
อันนี้ยังไม่ได้จด F ให้ครับนี่มีซีแม่
ล็อกละซี
ครับมี KF31
นะครับอัน นี่ล็อกละซีตัวครับพี่น้อง
ช็อกโกแลต68แล้วก็อเมริกา779ครับของนี่
ครับผม
ซี
เอานะครับผมงบประมาณบ่หลายก็มาคุยกันเอา
ครับคุยกันได้ครับคุยกันได้
นะครับเอา ล็อกละซีโตครับอันนี้ก็ซีสาว
ล็อกนี้ ล็อกนี้ก็ว่าลูกข้อเขาเลยครับไอ้ได้แม่ใหญ่ๆน่ะน่ะแม่เพิ่นน่ะแม่ท้องอ่ะ
ครับ
เขาให้ลูกงามครับเด้
นี่ครับพี่น้อง ก็เป็นงัวสาวกลุ่มนี้เป็นงัวสาวทั้งเบิดครับพี่น้องเป็นงัวสาวอันนี้มีแม่ลูกอีก2คู่สุดท้ายครับพี่น้อง
ว่าสาวครับ นี่แม่ลูกอันนี้ก็ทับเบิดแล้วด้วยครับเนี่ยผ่านรอบนึงล่ะ
นี่ครับเป็น
ผ่านแล้ว
เกรดงัวบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องนะครับราคาก็คือไผมักก็มาต่อกันเอาเนาะ
ครับ
นะครับมาเบิ่งอยู่คอก
มา
เปิดได้ทุกตัวเนาะ
แวะมาคุยมาหา พูดคุยกันครับ
นี่ครับสาวหน่อยครับพี่น้องเบิ่ง
มากินกาแฟกัน
เอาคอกสุดท้ายนี่ลูกพ่อได้ครับสุดท้ายนี่
สุดท้ายเดี๋ยวผมใส่68ไปครับผม
เอาลูกสาว68เนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้ลูกสาว 68 แม่ก็ใส่ 68คือเก่าก็ถือว่าให้ลูกเก่งนะครับผมเอาแต่ละขอกแต่ละล็อกของเพิ่นนะครับเอาท้ายคลิปฝากช่องทางติดต่อกันพี่น้องเห็นแล้วหลายๆตัวมีเกือบ40-50
เลยใส่68เข้าไปอีกว่ามันให้ลูก ครับ ครับ
ตัวบัดนี้อยากมาเยี่ยมอยู่คอก
ครับ มาได้ครับ
อยากมาเลือกเอาเองมาเห็นมาเลือกเอานี่มาบ้านไหนก็ครับ
ครับ มาบ้านหนองคุณตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผม
ขันมาพ่อไปยังกระโทษเขามาก่อนหรือไปหาพ่อผู้ก่อนกันเลยครับ
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ได้ก็ครับ
อยู่ตลอดครับ 062-353-8789 ครับผม
ครับผม add ไลน์เบอร์นี้เด้อครับพี่น้องเฟซบุ๊กซื้อวางได้ก็ครับ
add ไลน์ไปยังไงได้เลยครับ ชัยเจริญครับผม
เอานะครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้แต่ละ ตัวตั้งแต่ต้นคลิปมักสาวหน่อยแต่ต้นคลิปเขาก็มีให้เลือกให้ชมผสมให้เรียบร้อยหรือใครอยากได้เป็นแบบแม่ลูกค่าประหยัด
ครับ
หลัก3หลัก4ก็มีให้แบ่งพี่น้องเฮาเอาเพอๆก็จะมีหลัก2
มีแบ่งทุกไส้ทุกรุ่นครับผม
เอาหมื่นกว่าก็น่าจะมีละพี่น้องนะครับหมื่นกว่ามีแน่นอน
มีครับมีแวะมาหากันครับแวะมากินกาแฟกัน
เอาอยากได้หางัวสาวมาเยี่ยมมาชมกันมานี่หลายโตนะครับผมบริทายทั้งเบิดก็ต้องขออภัยนะครับให้เบิ้งเป็นคร่าวๆเน้นมาชมตัวจริงหรือว่า add ไลน์มาให้เพิ่นเปิดกล่องเบิ้งในราคาใดแจ้งงบเพิ่นมากก็ได้เดี๋ยวเพิ่นพาไปสี่เบิ้งว่ามักตัวใดเนาะ
ได้ครับได้นะครับยินดีครับยินดีครับยินดี
เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ เจ้าของฟาร์มเพิ่นแล้วก็คุณพ่อนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับคุณพ่อมาตั้งแต่ไสก็พ่อ
สหรัฐอเมริกา
เอาตะกี้เราไปใส่ชีวิตอยู่สหรัฐอเมริกาไปอยู่น้ำลูกป่ะครับ
ครับ50 ปี
โอ้ไปอยู่50 ปีเลยเหรอพ่อ เอาเพิ่นพ่อเพิ่นว่าไปอยู่อเมริกา50 ปีนะครับผมเฮากลับมาตั้งโลกลากับส่วนลูกชายกลับมาอยู่มาเลี้ยงงัวนำกันเนาะ
ครับไม่ว่าที่ซื้อให้พ่อเลี้ยงจักสองโต
ครับผม
ซื้อไปซื้อมามัน
มันหลาย
หลายก็เอาซื้อแม่
มันลาย
คุณพ่อเสมอสีเมืองกับเจ้าหู้ดี
โอ้ครับผม
ซื้อแม่ท้องมามันก็เลยออกขยายไปเรื่อยนะ
ครับผมเอาเบิ้งจะคนของงัว50ตัว
ครับ ผมก็ดูแลผู้เดียวครับผม
ดูแลผู้เดียวนะครับโอ้สุดยอดครับพี่น้องนะครับอยู่ที่การบริหารจัดการมากกว่าครับผมงัวบ่ได้ออกคอกเขาผูก
ครับ ครับผมเมื่อใดอยากไปเที่ยวกับเกี้ยวยาให้เต็มรถแล้วก็ไปนะครับ
เอานะครับผมไหนก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพื่ออยากเลี้ยงก็มาศึกษาเอานะครับอยากเริ่มไม่ยังมีความกล้ากลัวว่าสิดูแลไหวบ่เพิ่น50ตัวเบิ้งผู้เดียวไหวพี่น้องเลี้ยง3-4ตัวก็ต้องไหวล่ะพี่น้องนะครับเนาะ
ไหวครับไหวครับ
นะครับผมเอาขอให้บริหารจัดการเอา
เลี้ยงงัวเสมอมันง่ายครับเลี้ยงง่าย
ครับผมเอาสไลด์
ล้อมหัวไว้ผมก็ล้อมหัว ไว้อย่างดีแล้วปล่อยลวดไฟฟ้าแล้วก็ปล่อยวิ่งออกกำลังเลยครับ
ครับผมเอา EP นี้ขอบคุณคุณพ่อขอบคุณนะครับคุณพี่หลายๆนะครับจากลาพี่น้องไปท่านี้นะครับผมเอามักงัวดีกับมาเลือกเอานะครับราคามีหลากหลายแน่นอนคอกนี้นะครับมาคอกนี้จบมีทุกราคา
ครับผม ครับครับผม จบครับมานี่จบได้เลยครับผม
นะครับผม เอานะครับสวัสดีพี่จากลาไปขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม